สวัสดีครับ ยาง ฟอร์จูนมาแล้วนะครับฟอร์จูนครับยางไทยครับราคาประหยัด ครับผม ตอบโจทย์ลูกค้าช่วงนี้นะครับตอบโจทย์ลูกค้าช่วงนี้ของดีราคาถูกครับ Made in Thailand นะครับผมฟอร์จูน มาแล้วนะครับ245 70 16 265 70 16 265 65 17นะครับผมและเบอร์อื่นๆจะตามมาเรื่อยๆนะครับ สินค้ารับประกันนะครับรับประกัน 20,000 กิโลหรือ 8 เดือนนะครับ 20,000 กิโลหรือ 8 เดือนนะครับผม ตัวนี้เป็นยางไทยนะครับ เปลี่ยน4เส้นแถมฟรีผ้าเบรกหรือน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนแถมให้ทันทีนะครับผ้าเบรกหน้า1ชุดนะครับ มูลค่า 1,500 บาทหรือน้ำมันเครื่องครับผม หรือน้ำมันเครื่องนะครับมูลค่า 1,500 บาท ลูกค้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับผ้าเบรกทางร้านก็จะใส่ให้เลยนะครับใส่ให้ฟรีไม่มีค่าแรงนะครับ ใส่ให้ฟรีเลยน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนถ่ายให้เปลี่ยนกรองเครื่องให้ฟรีนะครับผม ทางร้านแถมแล้วเปลี่ยนให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแถมแล้วให้ลูกค้ากลับบ้านไม่ใช่นะครับ หรือลูกค้าถ้าผ้าเบรกยังไม่หมดหรือน้ำมันเครื่องยังไม่ถึงรอบสามารถเอากลับบ้านได้ เมื่อถึงรอบก็ลูกค้าก็มาที่ร้านที่ร้านก็บริการเปลี่ยนให้ฟรีเหมือนเช่นเคยนะครับผม ไอ้หนุ่มรูปหล่อเนี่ยมาส่งยางทุกวันนะครับ ส่งยางทุกวันนะครับผม สอบถามได้ครับ 0890143772 ครับ ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กนะครับฝากยางฟอร์จูนด้วยนะครับ ฝากยางฟอร์จูนด้วยนะครับ ฟอร์จูน ยางไทยนะครับยางไทย Made in Thailand ครับผม ครับขอบคุณครับ